สยาโมจับMojikoมาแต่งตัวย้อนยุควินเทจครั้งแรก วันนี้เป็นการนัดเจอกับพี่ Mojiko ครั้งแรกนะคะ ทุกคนไม่เคยเจอกันมาก่อนโมไว้นะคะ
คือนัดกับพี่โม
ตั้งแต่พี่โมยังไม่เลิกทำจนวันนี้พี่โมเลิกทำช่องมาขายของแล้วเวลาผ่านไปประมาณเกือบปีแล้ววันนี้ก็มาเรื่องของเรื่องคือฉันทำตัวไม่ถูกว่ามาเจอเขาแล้วจะทำอะไร
ช่อง เวลา ถึงนะคะ ก็เลยหาคอนเทนต์ทำแก้เขิน
เล็กๆ ไม่ใหญ่มากจ้างช่างหน้าช่างผมช่างกล้องนัด location เช่าชุด
ตัดสินใจแปลงโฉมเนรมิต Mojiko นะคะ ให้กลายเป็นสาววินเทจแบบฉัน
ลุควันนี้คนละครึ่งทางยังมีความวินเทจแบบสยาโม แล้วก็มีความแบบ quiet luxury แบบโมจิโกะพี่โมแต่งสไตล์นี้ออกมาคือขึ้นมากเลยนะคะ
นี่นะ
แล้วทรงผมคือเธอดูเป็นผู้หญิงสมัยก่อนที่สวยมาก location ในวันนี้นะคะ
location
โลแรกก็คือหัวลำโพงนั่นเอง
ย้ำอีกครั้งว่านี่คือการเจอกันครั้งแรกแล้วก็ถ่ายรูปเล่นๆนะคะ เพื่อแก้เขินนึกออกป้าแกมันทำตัวไม่ถูกนะเว้ยเขาว่าเป็นยูทูบเบอร์ที่ดังมากฉันก็ติดตามพี่เขามานานมากๆชอบจนขนาดที่ว่าเคยสมัครไปเป็นเด็กฝึกงานช่องเขาค่ะ
คือ คือ แล้ว มาก
และตอนนั้นคือผ่านแล้วด้วยนะ เกือบจะได้เจอกัน แต่ว่าดิฉันเอาไปเลือกฝึกอีกที่หนึ่งนะคะเป็นสยาโมนะคะ
จนกระทั่งมาเป็น
แล้วพี่ Mojiko ก็มาติดตามฉันตอนนั้นคือแบบดีใจมาก
คุยกันในออนไลน์